จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะฆ่าโหดสาวทิ้งกองขยะ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ร้อยตำรวจเอกปรมา ปราณี รองสารวัตรสอบสวนสถานีเมืองชลบุรี ได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในป่าข้างทาง ริมถนนเลียบมอเตอร์เวย์ฝั่งเข้ากรุงเทพ หมู่ที่สอง ตำบลหนองรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี จึงได้รุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลชลบุรี และเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรม เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าเป็นถนนลูกรัง ไม่ค่อยมีบ้านคน ข้างทางเป็นป่ารกร้างมีกองขยะที่มีคนเอามาทิ้งไว้ ก็ได้พบศพหญิงสาวอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ได้นอนเสียชีวิตอยู่ตรงทางเข้าป่า โดยสภาพศพนั้นนอนหงาย สวมเสื้อยืดสีเหลืองแขนสั้น ถูกถลกขึ้นมาที่เอว กางเกงขาสั้นสีขาว ถูกถอดไปกองไว้ที่ข้อเท้าขวา มีกางเกงยืดสีดำอีกชั้นที่ถูกถอดลงมา จนกระทั่งท่อนล่างเปลือยเปล่า ใบหน้าและศีรษะถูกของแข็งตีจนแตก มีเลือดออกที่หู มือขวากำหลอดกาแฟสีเขียวแน่น ข้างศพก็ได้พบรองเท้าแตะสีเหลือง หูคีบสีแดงตกอยู่ จากการสอบถามนายชลินนพวงศ์ อายุ หกสิบห้า ปี ชาวบ้านใกล้เคียงที่พบศพก็ได้เผยว่า ตนได้เดินมาหาของเก่าที่มีคนเอามาทิ้งไว้ ตอนแรกที่พบคิดว่าเป็นคนเมานอนอยู่ จึงได้ไปตามชาวบ้านมาดู เมื่อรู้ว่าเป็นศพของคนที่ตายแล้ว ก็ได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้านพันตำรวจเอกสุริยากล่าวว่า เบื้องต้นยังไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นใคร จะต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิต และร่องรอยการข่มขืน ตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวน แบ่งกำลังออกดูภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อหาร่องรอยของคนร้ายที่ก่อเหตุ และจะได้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ